นะครับ อันนี้ก็ใช่ก้านแดงนะครับ โอ้สวยมากเลยดูใบเขา สีสวยมากเลยครับ เสน่ห์จันพัดโบกก้านแดงเห็นไหมครับนี่ยอดอ่อนเขา สวยงามมากเลยครับ อยู่เหมือนใบโพเลยเห็นไหมครับ อยู่สวัสดีครับก็ลุงพรคนเดินป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงพรว่างๆนะครับ เลยว่าจะออกมาเดิน หาดูกวักประพรมด่างกันนะครับ ไม่ทราบว่าจะมีไหมนะครับ แต่ว่าที่นี่ลุงพรเคยมาแล้วนานมากแล้วมา ตอนนั้นแถวนี้บอนนาก็ถางหมดเลยนะครับมีบอนนานี่เยอะมากเลย ตอนนั้นก็ตัดไปหมดนะครับ ลุงพลก็ได้กลับมาประมาณน่าจะประมาณสักสองเดือนน่าจะได้นะครับ ลุงพลว่าจะดูว่าจะมีกวักประพรมด่างนะครับ ต้องไปเดินดูกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลุงพลจะพาไป เดินดูกวักประพรมด่างแต่ว่าตรงนี้ตรงนี้มันมี บอนบอนนาเยอะมากเลยนะครับ แต่กวักประพรมด่างนั้นลุงพลก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะมีไหมนะครับ ต้องไปเดินดูกันก่อนนะครับ ว่าตรงนี้โอ้ คลองนี้มีบอนนาเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าด่างนี่ยังไม่เห็นเลยนะครับยังไม่เห็นสักต้น นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวลุงพลจะพาไปดูนะครับไปกันเลยครับผม นะครับ เดินดูกันไปก่อนนะครับเดินดูกันไปก่อนนะครับ ว่าจะมีไหมนะครับ กวักประพรมด่าง ลุงพลก็ไม่เคยเจอเหมือนกันเนาะ แถวนี้ลุงพลไม่เคยเจอ เจอแล้วต้นกวักพระพรหมแต่ว่าจะด่างไหมก็ลงไปดูก่อน นะครับ บอนเต่านะครับหรือว่ากวักพระพรหม นะครับ อุ้ย เห็นไหมครับ กวักพระพรหมหรือว่าบอนเต่าหรือว่าบอนยายรัตก็ได้แล้วแต่เรียกนะครับไม่มีด่างนะครับ ไม่มีด่าง เป็นเส้นขาวๆธรรมดา เดินดูต่อครับเดิน อุ้ย น้ำก็ลึกอยู่นะครับน้ำลึกอยู่ นี่ก็ใช่นะครับกวักพระพรหม อุ้ยน้ำลึกอยู่น้ำลึกอยู่ ไม่มีด่างนะครับ ขอบเหลืองแต่ว่าต้นนี้ <laughs> มีขอบเหลืองอยู่ใบก็ลายสวยอยู่นะครับ ต่อไปโอ้ต้นนี้ใหญ่หน่อยต้นนี้ใหญ่หน่อย ก็ไม่มีด่างอีกนั่นแหละครับ หายากจริงๆเลยกวักพระพรหมด่างนะครับ มันก็มีแบบเหลืองๆแบบธรรมดาของกวักพระพรหมหรือว่าบอนเต่านะครับต้นที่ด่างต้นที่ขาวก็มีต้นที่ไม่ขาวก็มีนะครับ น้ำลึกนะครับเดินยากเดินยาก คอนใส่บูทมา นี่ก็ใช่นะครับ แต่ไม่ด่างอีก อุ้ยน้ำเข้ารองเท้า น้ำเข้ารองเท้าไปแล้วครับ อุ้ยลึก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 อยู่ลึกอยู่ นี่ก็ใช่นะครับ โอ้สวยๆดีอยู่เนาะสวยๆดี ต้นเล็กอยู่ใบเขาเล็กนะครับต้นนี้ใบเขาเล็กมาก ต้นนี้ดูเหมือนว่าอ๋อไม่ได้ด่างมันโดนส่องส่องแสงแดดนะครับ น้ำเข้าบูธน้ำเข้าบูธ เดินดูต่อครับเดินดูต่อครับ ในสวนยางนะครับแต่ว่าของใครนั้นลุงพรไม่รู้จัก นะครับ แต่ถ้าเห็นหน้ารู้จัก <laughs> แต่จะถ้าไม่เห็นหน้าไม่รู้ของใครเหมือนกัน โอ้ตรงนี้ก็มีสวยๆนะครับปากกาผมสวยๆอยู่ นะครับสวยๆอยู่ครับเห็นไหมครับ แต่ไม่มีด่างครับ ต้องดูก่อนต้องดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปดูฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวก็กลับมาดู นะครับ เดินดูไปเออเจอช้างเผือกอีกแล้ว ช้างเผือกกลางดง โอ้ปากกาผมเยอะจริงๆตรงนี้ ไม่มีด่างนะครับ มีแต่เส้นขาวแบบธรรมดา ทั่วไปนะครับ ช้างเผือกครับช้างเผือก นี่คือต้นช้างเผือก ช้างเผือกกลางดง มีลูกด้วย ต้นลูกก็ไม่ด่างนะครับ ต้นลูกก็ไม่ด่าง เฮ้ยเหนื่อย ไม่ต้องขึ้นภูเขาก็เหนื่อยแล้ว เดินที่ธรรมดา เดินในคลองก็เหนื่อย เป็นทุ่งนะครับเป็นทุ่ง ไปดูไปดูไปดู น้ำลึกมากเลย น้ำลึกมาก ดูตรงนี้สักหน่อย มันก็ไม่มีนะครับไม่มีด่างเหมือนกัน ตรงนี้ก็มี ไม่มีด่างเหมือนกันครับ ไม่มีด่างนะครับ แต่ตรงนี้ลายสวยอยู่ เห็นไหมครับ กวักพระพรหมเงิน ครับ กวักพระพรหมเงิน โอ้ต้นนี้สวยดี ใบก็สวยมากเลยครับต้นนี้ เห็นไหมครับ โอ้ใบก็สวยยาวเรียวสวยมากเลยครับต้นนี้ ไม่ด่างเนาะแต่ว่านะแต่ว่ามันสวยอยู่เออเอาไปเลี้ยงดูดีกว่าเนาะสักต้นไหนๆก็มาแล้ว อย่าขาดทุน นะครับสวยมากเลยครับต้นนี้สวยมากเลยครับ เออ เห็นไหมครับ มันก็สวยมากเลยยาวเรียวสวยอยู่ เห็นไหมครับ สวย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 ต้นนี้สวยมากเลย ใบรูปทรงอะไรแบบนี้เขาเรียก ทรงทรงสวยอยู่ทรงสวยอยู่ ต้นเขียวเข้มมากเลย แล้วต้นนี้ก็เหมือนกันต้นนี้ไม่เขียวนะครับ ลายก็ดูไม่ชัดด้วย โอเคครับ ไปต่อครับไปต่อครับเดี๋ยวไปดู หน้าต่อเดินได้ไหมคราวนี้ลองดูลองดู เดินดูต่อครับ จะมีต้นอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูกัน นะครับ ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามพรด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ พิมพ์ชื่อใต้คลิปนะครับ เผื่อจะได้ลุ้นรับต้นไม้จากลุงพรนะครับ ต้นไม้อะไรก็คอยดูกันไปนะครับ โอ้ย เจอเจอต้นไม้อะไรจะแจกต้นไม้อะไรก็คอยดูกันไปนะครับ วันนี้เดินดูต้นไม้ไปก่อน จะเจอต้นไม้สวยๆนะครับ เดินยากอยู่ครับเดินยากอยู่ เผื่อฟลุกเจอบนนาด่างสักต้น เฮ้ยบนนาก้านดำก็มีด้วย เฮ้ยลึกไหมลงไปดู อุ้ยก้านดำมากเลยเห็นไหมครับข้างในอยู่ในคลองนะลงไม่ได้ลึก ลงไม่ได้ลงไม่ได้ คลองแคบแต่ลึก เดี๋ยวตกลงไปเสียเสียท่าเลย นะครับ เมื่อกี้ตอนที่พลเดินเข้ามานะ ผมก็เจอช้างเผือกประด่างกลางดงอีกแล้ว นะครับ ผมก็ได้เก็บตั้งเอาไว้แล้ว เห็นครับบอนนา บอนนาเยอะมากเลยครับ แต่ว่าด่างไหม เอ๊ะ ก็บอกไม่ถูกอยู่เนาะ บอกไม่ถูกอยู่ ต้องดูกันก่อนดูกันก่อนนะครับ ดูกันก่อน นี่ในสวนยางนะครับ แต่สวนยางใครนั้น ไม่ต้องถาม <laughs> ลุงพลไม่รู้จัก นะครับ ลุงพลไม่รู้จัก เออ เห็นไหมครับ บนนาเยอะจริงๆเลย โอเคครับเดี๋ยวลุงพลเจอต้นอะไรเดี๋ยวลุงพลถ่ายดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวลุงพล ถ้าถ่ายไปเรื่อยๆนี่มันมันดูเหมือนว่ามันจะยาวเกินนะครับ โอเคนะครับ ยังไม่เจอเลยครับ นี่ครับที่ลุงพล เก็บกลับมาเมื่อกี้ เห็นครับช้างเผือกใบด่างกลางดงนะครับลุงพลเก็บกลับมาเมื่อกี้ก็หลายต้นอยู่นะครับสวยๆนะครับ สวยๆมากเลยต้นนี้ก็สวยมากเลยครับเห็นไหมครับ ห้าหกต้นนะครับห้าต้นนะครับลุงพลเก็บกลับมาห้าต้นนะครับ สวยสวยมากเลย สวยมากเลย ก็มี กวักพระพรหมนะครับ สองต้นอันนี้สองต้นแล้วก็ต้นใหญ่เมื่อกี้ต้นหนึ่งสามต้นนะครับลุงพลเก็บกลับมา ต้นนี้ก็สวยมากเลยนะครับต้นนี้ก็สวยมากใบใบก็สวยมากคนชอบใบก็มากเรียวยาวแหลมนะครับ โอเคครับเดินต่อครับเดี๋ยวว่าจะเจอต้นอะไรบ้างนะครับ ลองดูครับลองดูครับ มีแต่บอนนาด่างไม่รู้ว่าจะมีด่างไหมได้บอนนานะครับบอนนาเยอะ แต่ว่าจะเจอด่างดูต้นนี้ต้นอะไรครับ สวยอยู่นะใบก็สวยอยู่นะครับ เออ ใบก็สวยมากเลยแต่เขาไม่ได้ด่างนะครับต้นอะไรลุงพลก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เห็นไหมครับใบก็สวยมากเลยแววด้วยนะครับใบก็แววด้วย เออสวยดี แต่ก็ไม่เก็บ <laughs> นะครับ เออดูบอนนาดูบอนนา ดูเหมือนก็จะด่างไม่ด่างนะครับ มันดูยากอยู่มันดูยากอยู่นะครับ มันไม่รู้มันเป็นด่างอะไรของเขาบอลก็ไม่แน่ใจ นะครับดูต้นนี้ เห็นครับดูเหมือนว่าเขาจะด่างนะครับ แต่มันนิดเดียวจริงๆด่างเลยนะแต่ว่ามันด่างนิดเดียวแต่ว่ามัน ทำยาไม่ได้เนาะทำยาไม่ได้ ถ้ามันด่างเยอะๆนี่พอได้ทำยาบ้างเนาะ แต่ก็ต้องลุ้นด่างนั่นแหละถ้าเอาไปเลี้ยงก็ต้องลุ้นให้มันด่าง ต้นนี้เห็นไหมครับ อันนี้เป็นไหลเข้ามาครับเป็นไหลเข้ามา เออ เหมือนก็จะด่างยังไงก็ไม่รู้ เห็นไหมครับ มันดูยากอยู่นะ เห็นไหม ต้นยังใบยังเล็กอยู่เป็นไหลไหลมานะครับ ก็ ลุ้นลุ้นกันต่อไป ดูต้นใหญ่นี้ มันด่างสวยๆอยู่ไม่ใช่มันมันพูดว่าด่างมั้งอันนี้ลุงพรก็ไม่แน่ใจเนาะ มันจะด่างไม่ด่าง พอบอกว่าด่างเพื่อนบอกว่าด่างไวรัส พอไม่ด่างพอกลับมาอีกทีเพื่อนมีคนขุดไปแล้ว ไม่รู้ก็ขุดไปเอาไปทำอะไร เอาไปเลี้ยงหรือว่าเอาไปทิ้งก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เออเยอะมากเลยครับบอลนะ แต่ว่ามันด่างนี่มัน โอ้พูดยาก พูดยากอยู่พูดยากอยู่ นี่ก็ไหลออกมาอีกแล้ว เป็นไหลขึ้นมาดูครับ มันเหมือนว่ามันจะ ไม่รู้แหละด่างด่างอะไรก็ไม่รู้ จริงๆแล้วพลจะจะมาหากว่าผมด่างเนาะวันนี้เนาะ ไม่ไม่เจอเลยไม่เจอนะครับ ก็จะเห็นบอลนามีก็เลยเดินดูบอลนา เพราะว่าครั้งก่อนที่พลมามันไม่มีนะบอลนามันมีแหละแต่ว่ามันมันมันเพิ่งขึ้น ก็ตัดทิ้งก็ตัดทิ้งหมดอยู่อยู่ในสวนทุเรียนก็ นะครับอยู่ในสวนทุเรียนก็ตัดทิ้งหมด ก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆดูเห็นนะครับมันเหมือนว่ามันจะด่างจะด่างแต่มันไม่ด่าง มีเยอะมากจริงเลย ด่างนิดๆด่างไม่เยอะ เห็นไหมครับ มันมีมันก็ด่างมันมันไม่ด่างอยู่แต่มันก็ด่างไม่เยอะ จะไปเลี้ยงมันก็เสียเวลาไม่รู้ว่าจะด่างไม่ด่าง พอเลี้ยงมาแล้วมันไม่ด่างเดี๋ยวมันมีเชื้อราเข้าไปในบ้าน ไอตัวอะไรเขาเรียกตัวเพลี้ยเพลี้ยอะไร เพลี้ยกินบอน มีอยู่นะครับมีอยู่พรเคยเลี้ยง เอาไปไม่มีแต่อยู่ๆมันมาเองไม่รู้มันมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นเพลี้ยเป็นเพลี้ยอะไรเขาเรียกตัวอะไรคนก็ไม่ใช่รู้จักเหมือนกัน มันเป็นไวรัสแหละตัวที่ทำให้เป็นไวรัสได้ ก็กินจนหมด มันก็ต้นมันก็ซีดซีดไป นะครับต้นมันก็ซีดซีดไป ดูครับ มันมีเยอะอยู่บอนนา ด่างก็มีเยอะนะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่ามันด่างจิ๊บจิ๊บด่างนิดนิดด่างอะไรไม่รู้ ถ้ามันด่างแบบด่างแผ่นใหญ่ๆฮาร์ฟฮาร์ฟอะไรแบบนี้ อ๋อพอเลี้ยงได้อยู่แต่นี่มัน พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเนาะ ต้นใหญ่ๆก็มีเยอะ นะครับต้นใหญ่ๆก็มีเยอะอยู่ ดูเหมือนว่าเขาจะด่างเห็นไหม มันกระท้อนแสง แต่ว่ามัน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 ไม่ชัดเจนนะ มันไม่ชัดเจน เดินดูไปเดินดูไป ว่ามันจะมีไหมต้นเล็กๆก็เยอะ ต้น baby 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 บอนนา ต้องดอมเลย <laughs> มันมองไม่เห็นนะ มันมองไม่เห็นดูดู โอ้กว่าผมก็มีด้านในนู้นแต่ว่ารกมากอย่าเข้าไปเลย เมื่อกี้เดินบุกเข้าไปเสื้อขาดไปหนึ่งตัว <laughs> โดนเสื้อเสื้อเดินน้ำเกี่ยวเสื้อขาดแล้ว เห็นไหมครับ กวักพระพรหมก็มีอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ไม่ไม่เห็นด่างนะ ถ้าด่างจะเห็นแต่ไกลเลยสีเหลืองชัดเจนมากเลยกวักพระพรหมด่าง เหมือนของที่ลุงพรเลี้ยงที่บ้านลุงพรเดินเดินเขาหันเห็น เห็นแต่ไกลเลยว่าเขาด่าง เดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูอีกหน่อยนึงเลยเนาะ บุกป่าเข้าไปบุกป่าเข้าไป อุ้ยน้ำก็ลึก โอ้สวยๆดีอยู่สวยๆดีอยู่นะครับ กวักพระพรหม หรือว่าบอนเต่านะครับ เห็นไหมครับ ลายสวยดีอยู่เนาะลายสวยดีอยู่ เห็นไหมครับมีเยอะมากมีเยอะมาก มีเยอะมากบอนใยรัดนะครับบอนเต่านะครับบอนบอนมันสั้นใบกลมนะครับใบกลมสั้น นะครับมันมันไม่เหมือนไอ้ ไอ้ที่ว่าลุงพลเรียกว่ากวักพระพรหมกวักพระพรหมนี่ใบก็จะยาวกว่านะครับใบก็จะยาวกว่าเล็กแล้วก็ยาว แต่บอนเต่านี้ใบมันจะสั้นกลมนะครับ เดี๋ยวมันความแตกต่างกันมันอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ แต่ว่าแล้วแต่เนาะแล้วแต่ใครถนัดจะเรียกบอนเต่า บอนใจรัด หรือว่ากวักพระพรหมก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่เรียกกันไปเอ้า ก็แล้วแต่กันไป โอเคนะครับเดี๋ยวบนเจอเดี๋ยวบนถ่ายดูอีกทีหนึ่งนะครับ อย่าให้มันยาวเกินนะครับ ครับลุงพลก็ได้ออกมาจาก สวนบอนแล้วนะครับในป่าบอนในป่าบอนตอนนี้ลุงพลก็มาเดินในสวนอีกสวนหนึ่งนะครับ เจอโอ้ เสน่ห์จันทร์พัดโบกสวยๆทั้งนั้นเลยครับสวนนี้ เห็นไหมครับดูฟอร์มเขา เหมือนว่าเขาจะออกลายลายด่างๆเลยนะครับ เสน่ห์จันทร์พัดโบกก้านเขียวแดงครับนี่ครับสวยมากเลยนะครับ ก้านก้านก้านแดงนะครับไม่ใช่ก้านเขียวแดงก้านแดงครับก้านแดง โอ้สวยมากเลยครับฟอร์มใหญ่มากเลยครับ เสน่ห์จันทร์พัดโบกก้านแดงเห็นไหมครับ สวยมาก โอ้ ก้านแดงเยอะมากเลยครับสวนนี้ ดูใบนี้เขาเห็นไหมครับ ใบนี้สวยงามมากเลยครับ เห็นไหมครับ ริ้วเหลืองเลยครับริ้วเหลืองเลยครับ อันนี้ก้านเขียวแดงนะก้านเขียวแดง อุ้ยมีเยอะมากมีเยอะมากสวยๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมครับ ต้นอ้วนๆสวยๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมครับ อันนี้ต้นแดงก้านแดงนะครับอันนี้คือก้านแดง ก้านแดงก็สวยนะครับ โอเคใครอยากได้ก็ลองทักมาดูครับบนขายให้ไม่แพงหรอก นะครับอันนี้ก็ใช่ก้านแดงนะครับ โอ้สวยมากเลยดูใบเขา สีสวยมากเลยครับ เสน่ห์จันทร์พัดโบกก้านแดงเห็นไหมครับนี่ยอดอ่อนเขา สวยงามมากเลยครับ อยู่เหมือนใบโพเลยเห็นไหมครับ อยู่เหมือนอยู่เหมือนใบโพเลยสวยมากเลยครับ โอ้สวยมากเลยฟอร์มนี้สวยมากเลยเห็นไหมครับ สวยจริงๆนะครับ สวยงามมากเสน่ห์จันทร์พัดโบกดูยอดอ่อนเขา เห็นไหมครับ เสน่ห์จันทร์พัดโบกก้านแดง เห็นไหมครับ สวยมากเลยฟอร์มนี้ เสน่ห์จันทร์พัดโบกก้านแดง เป็นไม้ที่สวยงามมาก เดินต่อครับเดินต่อครับ โอ้ดูต้นนี้ก้านเขียว ก้านเขียวยิ่งสวยมากเลยครับเห็นไหมครับ จะมีริ้วออกมาเลยครับเห็นไหมครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ สวยจริงๆเลยเห็นไหมครับ สวยมาก สวยมากมากแต่ว่าของด่างนี่ยังไม่เจอนะครับ ของด่างนี่ยังไม่เจอแต่ต้นนี้ลุงพรถูกใจมากเลย สวยมากเลยครับก้านแดงนี้ เสน่ห์จันทร์พัดโบกก้านแดงนะครับ หายากนะครับหายากหายากอยู่ หายากอยู่นะครับ โอเคนะครับ เดินต่อนะครับเดินต่อนะครับ โอ้ย มันลายเข้าดีจริงนะครับลาย โอ้นี่ก็ช่วยครับ นี่ก้านเขียวแดงนะครับก้านเขียวแดงก้านเขียวแดง แต่ด่างนี่ยังไม่เจอนะครับด่างยังไม่เจอ เยอะมากนะครับ ใครสนใจลองทักเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวลุงพลจะห้อยเบอร์โทรไว้ใต้คลิป อันนี้ก็ใช่นะครับอันนี้ก็ก้านเขียวแดงเหมือนกันนะครับสวยมากเลยครับ ก้านเขียวแดงสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับ ต้นเล็กๆก็มีอยู่ต้นเล็กๆก็มีอยู่เห็นไหมครับ ต้นเล็กๆก็มีอยู่มีมาก มีเยอะมาก ใครอยากได้ก็ลองทักเข้ามาดูดูฟอร์มนี้ครับ เขียวแดงอีกแล้วครับ มีเยอะอยู่มีเยอะอยู่ ต้นด่างยังไม่เจอ อันนี้ต้นเขียวเห็นไหมครับต้นเขียวก็สวยอยู่ เห็นไหมครับต้นเขียวก้านใบก็จะเขียวหมดเลยนะครับ มันเปลี่ยนกับไอ้พวกเขียวแดงหรือว่าก้านแดงนะครับก้านดำยิ่งหายากใหญ่เลย นี่ก้านเขียวแดงเห็นไหมครับ ก้านเขียวแดง ไอ้ที่ช่วงล่างนี่จะเป็นสีเขียวเห็นไหมครับพอขึ้นใบก็จะเป็นสีแดงข้างบนเห็นไหมครับ อันนี้ก้านแดงนะครับอันนี้ก้านแดงก้านแดงที่สวยมากเลยครับ ดูใบเขาครับใบก็ยาวเรียวสวยมาก นี่ก้านเขียวนี่ก้านแดงเห็นไหมครับ ดูยอดอ่อนเขา สวยจริงๆเลยครับสวยจริงโอ้นี่ นี่ก้านแดง เห็นไหมครับก้านแดง โอ้เยอะจริงๆสวนนี้ แต่ว่าโดนโดนตัดไปเยอะก็เหมือนกันนี้ก็ก้านแดงสวยมากนะครับฟอร์มนี้สวยมาก โดนตัดไปเยอะเหมือนกันสงสัยก็จะมาถางในสวนยางเขานะครับเห็นไหมครับ มีเยอะมากมีทั้งเขียวทั้งแดงก้านแดงเขียว ก้านเขียวแดงก้านเขียวธรรมดาก็มี ฝั่งนู้นก็มีนะครับฝั่งนู้นก็มี อันนี้ก็ก้านแดงเห็นไหมครับก้านเขาสวยมากเลยนะครับเป็นสีแดงสวยมากเลยครับก้านเขา ก้านใบเขาต้นใหญ่ๆก็มีต้นเล็กๆก็มีอยู่ ฝั่งนู้นก็มีอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ใครสนใจก็ลองทักเข้ามาดูนะครับ คนขายไม่แพงหรอกชำรากก็ได้ นะครับ เอาแบบชำรากไปหรือว่าแบบในกระถางก็ได้นะครับ ในกระถางอาจจะแพงหน่อยค่าส่งมันแพงนะครับถ้าแบบชำรากนี้อาจจะถูกหน่อยนะครับต้นไม่กี่บาท นะครับ ค่าส่งมันไม่แพง นะครับ เอาไปลุ้นแต่ว่าไอ้ตายนี่มันไม่ตายหรอกมันเป็นเง่าเหมือนพวกเสน่ห์จันทร์ทั่วไปนั่นแหละ เห็นนะครับก็จะลอยอยู่เห็นนะครับ ผมนี้ก็สวย นะครับก้านเขียวแดงนะครับอันนี้ก้านเขียวแดง วันนี้ก้านเขียวนี่ก็สวย สวยมากเลยครับเห็นไหมครับ ก้านเขียวเขียวเข้มมากเลยก้านใบเขา สวยไอ้นู้นก้านแดงเห็นไหมครับเห็นแต่ไกลเลยแดง แดงเห็นแต่ไกลเลยเห็นนะครับ แดงเห็นแต่ไกลเลยก้านแดงนี่สวยจริงๆเลย ลุงพลก็ชอบเดี๋ยวลุงพลก็เลี้ยงอยู่นะครับเลี้ยงอยู่ที่บ้าน ก็มีเลี้ยงอยู่ไม่เยอะนะครับเพราะว่ามีลูกค้า ซื้อกันไปหมด นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกลุงพลหาได้อยู่หาได้อยู่ นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ผมว่าจบแค่นี้ดีกว่านะครับ เออ คลิปนี้ยังไม่ได้แจกต้นไม้เลย เอาโอเค แล้วลุงพลจะแจก วันก้านแดงสักต้นหนึ่งดีไหม นะครับ จะแจกเสน่ห์ เสน่ห์จันทร์พัดโบกก้านแดงสักต้นหนึ่งดีไหม ว่าใบนี้แล้วมันสวยจริงๆเลย เห็นไหมครับ สวยมากเลยนะครับ เสน่ห์จันทร์พัดโบกก้านแดง สวยมาก โอเค คลิปนี้ ลุงพลจะแจกเสน่ห์จันทร์ก้านแดง อีกสักต้นหนึ่งนะครับ อีกสักต้นหนึ่งต้นสวยๆ นะครับ ต้นนี้ใบใหญ่มากเลย นะครับต้นนี้ใบใหญ่มากเลย ต้นนี้ก็ใหญ่ต้นนี้ก็ยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าฝ่ามือลุงพลเยอะเลยครับเห็นไหมครับ ใหญ่มากเลยใหญ่มากเลยสวยนะครับสวย เห็นไหมครับสีก็สวยมากเลย เหมือนกับสีนาคเลยเห็นไหมครับ เหมือนกับสีนาคเลย โอ้สวยจริงๆเลย นะครับ นี่เอาไปเลี้ยงนี่ยิ่งสวยกว่านี้อีกเพราะว่ามันดินมันสมบูรณ์กว่า นะครับใบก็จะโตกว่า สวยมากเลยเสน่ห์จันทร์พัดบกก้านแดง นะครับโอเคนะครับลุงพลให้ต้นนี้ไปต้นหนึ่ง นะครับ หรือว่าใครจะซื้อก็ทักมาได้เลย นะครับไม่แพงไม่แพง ต้นใหญ่ๆขนาดนี้ลุงพลว่าปลูกสวยมากเลยมีใบเดียวตรงนั้นเลยโดนตัดใบเหลืออยู่แค่ใบเดียวเองนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ แต่ทีนี้ลุงพลว่า จบแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ลุงพลที่สำคัญเลยนะครับ กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับว่าลุงพลแจกอะไรอีกแต่ที่สำคัญเลย พิมพ์ชื่อใต้คลิปมานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ